ป่วยเป็นโรคผนังกั้นหัวใจรั่วตั้งแต่กำเนิดอะค่ะก็จะหอบเหนื่อยง่ายไอเป็นเลือดอะค่ะแม่เป็นคนพูดขึ้นมาให้ลองเขียนหนังสือส่งในหลวงคือไม่ได้คาดคิดว่าจะได้พระราชทานจากในหลวงกลับมาค่ะก็พากันไปรักษาที่โรงพยาบาลพญาไท2ไปถึงร่างกายหนูแบบยังไม่พร้อมผ่าตัดไม่ได้เป็นแรงดันในปอดสูงโอกาสรอดนี่ต่ำมากถ้าอย่างนั้นหนูปล่อยให้กับคนที่แบบรักษาแล้วหายเขาดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ
คือไม่คิดว่าในหลวง เห็นความทุกข์ร้อนของประชากรไม่ว่าศาสนาไหน ผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเด็กหรือชรา
อัลลอฮ์ช่วยให้ อายุยืนสบาย
ขอให้อัลลอฮ์ประทานให้ในหลวงมีอายุยืนยาวยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ